สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มื้อนี้สิมาปลูกพลูคาวเลยจ้าสมุนไพร สมุนไพรพลูคาว รักษาโรคได้หลายอย่างพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่วกับหยังได้หมดพี่น้อง ของเพิ่นมาเพิ่นกลับบ้านเพิ่นเอาให้ก็เลยมาปลูก เดี๋ยวนี้สิได้อีกกระถางหนึ่งนี่ได้แล้วกระถาง ปลูกสมุนไพรกินกับป่นกับแจ่วได้ พลูคาว อันนี้อันนี้นี่นี่ ผักชีลาวฝรั่งนี่เพิ่นเพิ่นก็เอาให้คือกัน อันนี้ต้องหาไอ้กระถางน้อยๆมาใส่ กระถางใหญ่หลายบ่มีพื้นที่ พื้นที่น้อยจ้า อันนี้สิเอาออกสักดอก อันนี้สิเอาออกรวมใส่หมู่ดีกว่า เนาะ ที่เอาอันนี้ออกมา ใส่หมู่ โอ้ผมคือมีกระเซาะกระเซิง นี่สิเอาอันอัน หมู่มาน่องมาแนงนี่ใส่กัน เอาต้นหอมรวมกันจะได้อบอุ่น จะได้อบอุ่นมีเพื่อน แล้วก็ จะเอาพลูคาวมาใส่ค่ะ จะปลูกพลูคาวไว้แก้ม ป่นแก้มปลาแดก เดี๋ยวเอาอันนี้ผสมให้ดู สวยๆเลย อีกสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองสามวันเราก็มาดูกันใหม่นะคะ อันนี้ก็จะแบบเอารวมกันก่อน ให้มันมีเพื่อนจะได้โต ถ้ามันมีเพื่อนมันก็ แสงแรงอยู่อย่างนั้น มันมีเพื่อนจะได้ นี่ โตแย่งกันกินอาหารจะได้โตไวๆ จะเนาะพี่น้องป้องปาย ล่ะจ้ามื้อนี้ก็มีแนวมาฝากมาชม อย่างละเล็กละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ก็ไปใส่บ้าง เดี๋ยวสิบ้านกับพี่ใหญ่นี่ก็มาเฮ็ดบ้าน นี่ก็งามเด้อพี่น้องต้นไม้นี่ก็งาม งามสวยเลยประเสริฐศรี เท่านี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ้าสวัสดีจ้า